เอาอีกแล้ว เออ เพื่อนอะเพื่อนอะ เพื่อนอะ เพื่อนอะเพื่อนอะ เพื่อนอะ เพื่อนอะ เพื่อนอะ20 กว่าวันนะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับ เออ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ
เอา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  เอาเอาเอาความสน เอาเอาจะไปหาพี่ดาวแล้ว ตื่นเช้ามานะครับเจอความแสบอีกแล้ว เอาเอา ดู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 ท่านผู้ชมดู เจอเชือกเอาเจอเชือก พุ่นอะพุ่นอะ พุ่นอะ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  ความฉลาด ดู ว่าพี่ดาวสนแล้ว สนกว่าพี่ดาวดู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  ดู ดู เน่เน่ เน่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  เน่เน่ เน่ เน่ ดู ฉลาดนะ สะกิดเพื่อจะให้เหล็กมันหลุดนะ จะออกมาหาพี่ดาวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้โจ นะนะ จะออกมาหาพี่ได้ให้ได้นะใช่ไหม ดูพี่เดือน พี่เดือนก็ยืนมองนะ พี่เดือน แม่ก็มองความดื้อลูกคนนี้ทำไมมันแตกต่างเพื่อนจังเลย ลูกสามตัว นะ ดูว่าน้องจันเจ้าที่แสบก็หมูนะ ดูอะดูอะดูอะ ดูอะ ดูอะ โอ้โหโอ้โหโอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจันเจ้าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหงอยได้ดี หงอยละดี บ่ยอมบ่ยอม เอาอีกแล้ว เออ เพื่อนอะเพื่อนอะ เพื่อนอะ เพื่อนอะเพื่อนอะ เพื่อนอะ เพื่อนอะ เพื่อนอะ20 กว่าวันนะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับ โอ้ มันเกินมนุษย์มานานแล้วลูก จันเจ้าเอ้ย ไปแล้วไปแล้วขึ้นไม่ได้ข้ามไม่ได้ ตอนไหนนะ พ่อหนูจะปล่อยไปหาพี่ดาวนะ อย่าให้สายกว่านี้ก่อนลูกอย่าสายกว่านี้ก่อน ดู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  ดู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  ดูดูดู น้องจันเจ้าทำไมซนกว่าพี่ดาวพี่เดือนจังเลย เอาแม่ก็เลียนแบบเอา โอ้ ได้แม่นี่นะ ได้พ่อใช่ไหมนี่ ได้พ่อทองคำใช่ไหมนี่ พ่อทองคำก็นิ่งนะฉลาดด้วยนะ ช้างที่ตกมันแล้วก็เอามาขี่ได้ ครับ ดูดูดูทำอะไร อะไรเข้าปากอะไรเข้าปากแล้ว อะไรตัวแสบ จะออกคอกใช่ไหม ไปแล้ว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  มาแล้วมาแล้วจะออกไปหาพี่ดาวให้ได้ใช่ไหม หนูอยากเล่นกับพี่ดาวใช่ไหม เออเดี๋ยวพ่อปล่อยเดี๋ยวพ่อปล่อยไปหาพี่ดาว เออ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  เออ เออเออเออ ใครนะอยากเล่นกับพี่ดาวเนาะ ใครนะติดพี่ดาว พี่ดาวครับ ดื้อขนาดนี้อ่ะพี่ดาวไม่อยากเล่นด้วยหรอก คนขี้ดื้อ ขี้ดื้อไหม อันเจ้าดื้อไหม เจ้าดื้อไหมครับ เอ๊ะเอ๊ะจะเชือก เอ๊ะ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 จะเชือก จะเชือกจะพาพี่ดาวเอ๊ะเอ๊ะ มือน้อยๆน่ะ ดูแววตานะแววตาแตกต่างกับแม่แป้งพี่เดือนน้องดาวมากนะ เดี๋ยวจับกล้องไปตรง ที่ตาน้องจันเจ้านะ จันเจ้ามานี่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 ลุกมา เยอะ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  จันเจ้ามาเยอะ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  มานี่มานี่นี่นี่ให้ดูแววตาหน่อยค่ะ แววตาทำไมหนูสวยจังเลยเอ้ยเจ้ากล้วยข้าวปากกล้วยข้าวปาก กล้วยข้าวปากกล้วยข้าวปาก ไหนไหนไหนดูแววตาหน่อย แววตาทำไมแตกต่างกับพี่ดาวจังเลย แววตาแตกต่างกับแม่แป้งพี่เดือนจังเลย หืม เฮ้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  เฮ้เฮ้ดูนะครับ อ่ะเฮ้เฮ้ ดูแววตาครับ แตกต่างมาก ดูครับ ตาสวยมาก ออกไปหาพี่ดาวให้ได้ใช่ไหมคะ เฮ้เฮ้รู้จักใจเชือกอีกไปละไปละ เออเดี๋ยวพ่อให้ไปเล่นด้วยมันสายกว่านี้ก่อนมันแต่เช้าอยู่ค่ะ ง่วงน้อยๆเนี่ย สาวสวยเกิดมามีไฝในงวงเลยนะ มีไฝหมานใช่ไหมลูก เนี่ยไฝตรงนี้เนี่ย ตรงที่งวงกล้วยข้าวปาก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 นี่ไฝหมาน เฮ้ เฮ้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  เอาอีกรอบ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  เฮ้ยเฮ้ย ซนจริงๆลูกเนี่ย จันเจ้าทำไมลูกหนูซนขนาดนี้ลูก เฮ้เฮ้ ทำไมหนูไอ้ฉลาดขนาดนี้ลูก ฉลาดเหมือนพี่ดาวพี่เดือนเลยเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เด็กมันจะหลุด จะเปิดคอกให้ได้ใช่ไหม เออเออ เออแสบเนี่ย เออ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 โอ้ เดี๋ยวก็เจ็บเออเออเออ เออเออ เออ จะออกไปหาพี่ดาวให้ได้ เดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวมันสายก่อน ไปเลย ไปไหนก็ไปเลย ไปเลยพี่ดาวไม่อยากเล่นด้วย พี่ดาวไม่อยากเล่นด้วยดอกคนดื้อ เออเออ เออเออ เออ เออ โอ้ เออ3-4 เดือนเนี่ยคอกนี้เอาไม่อยู่เลยนะ ดูความสนความน่ารักของน้องจันเจ้านะ เอ้ยขนาดเลยว่ะ มึงเพิ่น มันผสมอายุเจ้าของน่ะนะหนูแค่เพิ่ง20 กว่าวันค่ะ พี่ดาวมาตีคนเลยพี่ดาว นี่น้อง ดื้อขนาดนี้อ่ะฮะ นี่น้องสาวดื้ออ่ะ ไปเลย พี่ดาวไม่อยากเล่นด้วยแล้วไปเลย มันต้องออกไปหาพี่ดาวเลย นั่นนั่น นั่นนั่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หญิงแกร่งเอ้ย พ่อไม่รู้ว่าจะบ่นอะไรดีอ่ะ ไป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 เล่นที่อื่นเลยห้ามมาบนหน้าคอกไปเลยไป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 แล้ว
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ